สวัสดีครับผมเดี๋ยววันนี้พี่หมีจะมาสอนใช้งานแอปพลิเคชัน OKX กัน นี่เลยนะ อันนี้เป็นหน้าเว็บไซต์ของ OKX Faster Better Stronger than your average crypto exchange OKX นะครับ Crypto Exchange อันดับ สอง ของโลก มีทั้ง Spot และ Future และมีฟีเจอร์ฟังก์ชันอื่นๆอีกมากมาย ตอนนี้เขากำลังฮิตกันอยู่ พี่หมีก็มาเทรดบน OKX ได้สักระยะ และน่าจะเกือบปีแล้วนะครับนะทำการตลาดทุกอย่างแข่งกับเจ้าใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นค่าธรรมเนียมที่ถูกกว่า liquidity ที่เยอะนะครับ แล้วก็มีการสนับสนุนต่างๆจาก OKX ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมการเทรด เทรดและได้เงินคืน เทรดและลุ้นของนู่นนี่นั่นอะไรต่างๆนานา ปีที่ผ่านมาพี่หมีก็ได้หลายอย่างจาก OKX เลยนะ ได้เอ่อเสื้อผ้ากล่องสวยๆข้างหลังนะครับ ได้ของอีกหลายอย่าง ได้ตั๋วไปดู เอฟ วัน ด้วยนะครับ ตั๋วแบบ วี ไอ พี ด้วย เดี๋ยวนี้จะมาสอนใช้งานแพลตฟอร์ม OKX กัน แต่วันนี้พี่หมีคิดว่าคนไม่น่ามากแล้วที่เทรดผ่านคอมพิวเตอร์นะครับ เดี๋ยวนี้เราจะมาสอนเทรดผ่านมือถือกันนะครับนะ mobile application OKX โหลดได้ทั้งใน App Store และ Play Store มีให้ครบ ก็ก่อนอื่นเลยเพื่อนๆที่ยังไม่มีบัญชี OKX สามารถสมัคร OKX ผ่านลิงก์พี่หมีลิงก์นี้เลยนะครับ ด้านล่าง description ตรงนี้ครับ ลิงก์พี่หมีพิเศษยังไง เป็นลิงก์พิเศษที่ได้รับส่วนลดค่าธรรมเนียมสูงสุดถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าไม่พอคุณสมัครลิงก์พี่หมีและเทรดคุณได้เข้า Community Trade Supreme Trader เป็นกลุ่มไลน์ที่ Active มากๆ คุยกันแชร์แผนการเทรดมีเพื่อนเทรดตลอดทางไม่เหงาแน่นอน พร้อมมีบทวิเคราะห์ดีๆ Community ดีๆ ไม่ toxic พี่หมีการันตีนะครับ และยังมีกิจกรรมต่างๆที่แจกของรางวัลเทรดแต่ละเดือนนะครับ พัน สองพัน สามพัน ดอลลาร์เป็นเงินรางวัลรวม แล้วคุณก็เทรดกันใน commu เพื่อลุ้นรางวัล มี AirDrop แจก มีอะไรแจกนะครับนะมีพี่หมีอยู่เป็นเพื่อน อย่าลืมโอเคลิงก์พี่หมีนะครับนะจัดไปเดี๋ยวเรามาอัดโอเคกันเห็นไหมกล่องข้างหลังเนี่ยนี่กล่องนี้นะกล่องนี้กล่องนี้ฝั่งนี้ เห็นไหมกล่องโอเคเขาก็ส่งมาให้พี่หมีนะฮะ อ่ะมูหลานนี่มูหลานอยู่ข้างหลังมูนอน นอนครับปุ๊บโอเคสวัสดีครับผมนะนี่เราอยู่กันที่หน้าแอปโอเคกันแล้วนะครับแอปนี้พี่หมีเปิดมานะครับโอนเงินเข้ามาแล้วนี่มีอยู่หกร้อยสามสิบห้าจุดแปด ยู เอส ดี ที คืออย่างแรกก่อนเพื่อนๆถามว่าเอ้าแล้วเวลาย้าย Exchange โอนจาก Exchange นู่นนี่นั้นมาเนี่ยมันยากไหมมันต้อง พี ทู พี ไหมหรือไงมีวิธีไหนบ้างพี่หมีบอกว่าหลักๆมีสองวิธีคือจริงๆทุก Exchange คริปโตเนี่ยมันสามารถโอนไปโอนมากันได้อยู่แล้วปกตินะครับนะไม่ว่าจะเป็น Binance มา OKX OKX ไป Binance นะครับนะ Bitkub มา OKX OKX ไป Bitkub เราสามารถโอน ยู เอส ดี ที ได้หลักๆก็ใช้ chain อี อาร์ ซี ยี่สิบ อ่ะนะครับนะหรือ chain อื่นที่ค่าธรรมเนียมถูกลงแต่โอนไม่ยากหรือวิธีที่สองคุณซื้อ พี ทู พี แต่ พี ทู พี สมัยนี้มันก็แบบจะโดนหลอกไม่น่าจะนู่นจะนี่ไหมจริงๆแล้วโอนง่ายสุดสมมติคุณมีบัญชี Bitkub อยู่แล้วหรือคุณจะ พี ทู พี ก็ได้นะครับหรือใครแบบไม่ติดอะไรอยากแลกเหรียญก็ inbox เพจพี่หมีได้พี่หมีมีแลกเหรียญให้นะครับแต่ไม่ได้ทำเป็นกิจจลักษณะธุรกิจนะไว้ support คนที่ใช้งานเฉยๆตอนนี้พี่หมีก็มีเงินอยู่ในนี้หก ร้อยสามสิบห้าจุดแปด ยู เอส ดี ที อันนี้เป็นหน้าหลักของเรานะครับ เป็นหน้าหลัก OKX นะครับนะ มันก็จะมีแบบหน้าทั่วไป มีเหรียญนะครับ มีข้างบนจะมี Exchange กับ Wallet เราอยู่ในฝั่งของ Exchange นะครับผมนะ เอ่อ เรามาเริ่มที่มุมซ้ายบนก่อนที่เป็นจุดเก้าจุดเรียงกันเป็นรูปลูกเต๋านะครับ กดไปปุ๊บ นี่ก็จะเป็นชื่อ Account ของพี่หมีตั้งชื่อว่าหมูมะนาว แล้วคุณสามารถตั้งค่ารูปภาพได้อีกด้วย คุณแค่กดเข้าไปแล้วก็เปลี่ยนแปลง มี Demo Trading ด้วย คุณสามารถกดเข้า Demo Trading Start Demo Trading แล้วคุณสามารถเทรดพอร์ต Demo Trading คุณก็ได้ ก็มีให้คุณเทรดเหมือนกัน อ่ะ เรามาที่ Account หลักกันแล้วนะครับ สิ่งสำคัญคือมุมล่างขวาสุดคำว่า Asset นะครับ กดมาที่ Asset เนี่ย มันจะมีทั้งหมด สี่ โหมดด้วยกัน ดูที่มุมบนมี Overview มี Funding Trading Grow Overview คือมันจะสรุปว่าทั้ง สาม บัญชีไม่ว่าจะเป็นบัญชี Funding บัญชีกระแสเงินสดอะบัญชี Funding บัญชีเงิน บัญชี Trade สำหรับเทรด แล้วก็บัญชี Grow แบบฝากเพื่อเติบโตเนี่ยมีรวมกันอยู่เท่าไหร่ อันนี้พี่หมีมี ยู เอส ดี ที เพียวๆเลยนะครับ กดมาดูที่ Funding ปุ๊บเนี่ยตอนนี้นะครับนะ ยู เอส ดี ที อยู่ที่ Funding นะครับ Funding คือมันใช้ไว้โอนไปโอนมาไม่ได้เทรดไปไหนนะครับ ถ้าเราจะเทรด ถ้าเราจะเทรดนะเนี่ยเนี่ยคุณคลิกดูข้างบน Trading ตอนนี้บัญชี Trading เราเป็นศูนย์อยู่ ถ้าเราจะเทรด เราก็แค่กดที่ Funding นะครับนะ กดคำว่า transfer คำว่า transfer ก็คือการโอนออกไป แต่ก่อนการที่เราจะย้ายเหรียญจาก funding ไป trading คุณต้องรู้ก่อนว่าฝากหรือโอนออกจาก exchange ยังไง ถ้าคุณอยากฝาก ถ้าคุณอยากฝาก สมมติคุณจะโอนจาก Binance เข้ามา โอเค บัญชีนี้แล้วกัน คุณกดที่ deposit นะครับ กดฝากนะอ๋ออ่าบัญชี บัญชีนี้ บัญชีนี้พี่หมีเราไว้ว่ามันฝากไม่ได้ เป็น sub account วิธีนะครับนะ โอเค ไม่เป็นไร คุณกด deposit แล้วคุณก็เลือกเหรียญที่คุณจะฝาก คุณ copy address ไปวางได้ไม่มีอะไรนะครับหรือคุณจะถอนคุณกด withdraw แล้วก็ถอนไปที่ไหนก็ได้นะครับนั่นไม่ยากแต่พี่หมีทำคลิปแยกไว้เรื่องการฝากถอน เรามาทำการ transfer กัน เราจะ transfer จาก funding ไป trading นะครับ กด transfer คือสมมุติว่าสมมติพอร์ตเรามี หกร้อย กว่าเหรียญเราอยากเอาไปเทรดแค่ สามร้อย แล้วกัน คุณก็กด transfer กดจาก funding ไป trading นะครับ กดแค่ สามร้อย นี่คึบคึบคึบแล้วกด confirm อ่า success คุณกดย้อนกลับไป ตอนนี้คุณ refresh หนึ่งที หน้ากระเป๋า funding คุณจะเหลือ สามร้อยสามสิบห้า ยู เอส ดี ที นะครับนะ กดไป trading นะครับ กดไปฝั่ง trading trading จะมี สามร้อย เหรียญแล้วหน้า ตอนนี้ trading เรามี สามร้อย เหรียญแล้ว เราไปซื้ออะไรดี ซื้อ spot ก็ได้นะครับ trade future ก็ได้นะครับนะอ่ะอ่ะคุณรู้แล้วบัญชี funding trading นะครับ คือถ้าคุณจะเทรดอ่ะ คุณต้องย้ายจาก funding มา trading เพื่อว่าจะซื้อ spot bitcoin หรือจะเทรด future อะไรพวกนี้นะครับ ต่อมาบัญชี Grow บัญชี Grow คือเขาเรียกว่าไว้ฝากแบบ staking กินดอกนู่นนี่นั่น ของ OKX เนี่ยมีบัญชี Grow ที่ฝาก ยู เอส ดี ที ได้ผลตอบแทนด้วยนะ คุณดูตรงนี้นะ หน้า Grow แล้วคุณดู Go to Earn มีอะไรฝากบ้าง โอ้ ยู เอส ดี ที เอ พี อาร์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะ เอ พี อาร์ แต่มันให้ฝากได้ สาม วันนะครับ แปลว่าคุณก็หารเอา อย่างเช่นเอา สามร้อย เอ่อ สามสิบ หารด้วย สามร้อยหกสิบห้า ตกมากี่เปอร์เซ็นต์ คุณคูณ สาม วันคุณได้ผลตอบแทนเท่านั้น อันนี้สำหรับ new user only ถือว่าเยอะ พี่หมีกดนะครับนะ minimum สิบ ดอลนะครับนะ พี่หมีฝากเท่าไหร่ ลองฝากสักร้อยดอลดูนะครับ สาม วัน นี่กดฝากร้อยดอลกด subscription subscribe กดติ๊กกด continue เรียบร้อย subscription successful นะครับ กดโอเคไปเพราะว่าตอนนี้เราก็จะเห็นแล้วที่หน้าของเรากลับไป asset อีกทีหน้าของ Grow เนี่ย เราจะมีฝากไว้ ยู เอส ดี ที หนึ่งร้อย ยู เอส ดี ที นะครับ เอ พี อาร์ ผลตอบแทนต่อปีอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับนะฝากไป หนึ่งร้อย ตอนนี้ return อยู่ที่บวก ศูนย์จุดสองสี่หกห้า นะครับ ศูนย์จุดสองสี่หกห้า return ที่มันคิดออกมานะครับ ว่าประมาณว่าประมาณว่าจะจะได้ประมาณเท่านี้นะครับผมโอเค เรากลับมากลับมากลับมาในส่วนสำคัญที่เรียกว่า trading เรามาหน้า trading ตรงนี้แล้วเราอยากจะอยากจะซื้อเหรียญอะไรดีนะครับ คุณกดไปที่ปุ่มตรงกลางเลยลากข้างล่างตรงกลางนะครับ มันจะเป็นเหมือนลูกศรชี้ไปมา เขียนว่าเทรดคุณกดปุ๊บ นะครับ คุณกดปุ๊บนะครับผมนะ คุณกดปุ๊บนะ คุณกดค้างไปที่มันอย่างนี้ได้ มันก็จะมีหลายอย่าง มีทั้ง convert spot margin perpetual trading bot copy trade หลักๆ ฟังก์ชันที่เราจะใช้ก็จะเป็น spot กับ perpetual คือคำว่า trade future ที่เราเรียกกันติดปากเนี่ย คือใน OKX มันจะเรียกว่า perpetual แต่คำที่ถูกต้องเนี่ยมันต้องเรียก perpetual ถูกแล้ว เพราะการ trade future ที่เราเทรดมันเป็น future แบบ perpetual contract คือถ้าคุณบอกว่า trade future มันจะมีสัญญาหมดอายุ สาม เดือน หก เดือนอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะ แต่อันเนี้ย มันจะเป็น perpetual คือเป็นสัญญาถาวร คุณไม่ต้องแบบกลัวหมดอายุหรืออะไรนะครับนะ คือจริงๆ ชื่อที่แท้จริงมันจะเป็น perpetual นะครับ มี trading bot และ copy trade นะครับผมนะ โอเค แต่หลักๆ แล้วเราจะมาลองดูที่ convert ก่อน convert จะใช้ง่ายๆ คือคุณอยาก convert อะไร convert ยู เอส ดี ที ไปเป็นเหรียญอะไรนะครับนะอย่างเช่นพี่หมีอยาก convert อันนี้คือเหมือนซื้อขายแบบ market order อะสมมติคุณพี่หมีอยาก convert จากอะไรดีนะอะไรดีนะ convert ยู เอส ดี ที ไปซื้อเหรียญซื้อเหรียญ โอ เค บี ของ OKX หน่อยนะครับ พี่หมีอยากซื้อสัก สิบ ดอล พี่หมีก็พิมพ์ไปที่ สิบ ดอลนะครับ สิบ ยู เอส ดี ที เขาบอกว่าคุณจะได้ ศูนย์จุดหนึ่งสี่ เอ้ย หนึ่งเจ็ดสี่ โอ เค บี พี่หมีกด preview ไปหนึ่งทีนะครับ แล้วก็กด convert ปึ๊บนะครับนั้นเรียบร้อยพี่หมีไปที่ view asset เลยแปลว่าตอนนี้ในกระเป๋านะครับ มันก็เข้ามากระเป๋า funding ให้เลย convert แปลว่าตอนนี้เราเอา สิบ ดอลไปซื้อเอ่อ โอ เค บี นะครับ มูลค่ามันก็ได้มา เก้าจุดเก้าห้า ดอลลาร์ มันโดนค่าธรรมเนียมนิดหน่อยนะครับแล้ว ศูนย์จุดหนึ่งเจ็ด อันนี้คือ convert ง่ายๆนะครับ convert ง่ายๆเลย นะครับผมนะ ประมาณนี้นะฟังก์ชัน convert คุณ convert กลับก็ได้เป็น ยู เอส ดี ที ก็ได้ หรือคุณกดค้าง คือจริงๆ convert เนี่ยอ่า convert เนี่ยมันเป็นฟังก์ชันแบบพื้นฐานสำหรับคนใช้แบบไม่อยากใช้งานแบบง่ายง่ายที่สุดอะแต่อยากซื้อขายเหรียญ ต่อมาเทรด spot ก็คือซื้อเหรียญเก็บ สมมติพี่หมีเข้าไปที่ spot อยากซื้ออะไรเก็บ โอ้ ช่วงนี้ดอทน่าจะแรงอะไรอย่างนี้นะครับ อยากซื้อดอทเก็บเห็นจะมีstory ต่อ แต่ตอนนี้ขึ้นมาเยอะแล้ว แต่อันนี้ลองซื้อให้ดู แล้วกดไปที่ buy นะครับ limit order คือคุณอยากตั้งว่าซื้อตรงไหนขายตรงไหนนี่basic อยู่แล้วนะเราปรับ market order แล้วกันนะพี่หมีอยากซื้ออยากได้ของเลยอ่ะ กดซื้อปุ๊บได้ปั๊บ market order ราคาราคาตลาดเลยทันที ก็เหมือนกับการ convert นั่นแหละ ซื้อเท่าไหร่ดีนะครับนะพี่หมีซื้อสัก ห้าสิบ ดอลพี่หมีกด buy ดอทไป ห้าสิบ ดอล กึบ order place เรียบร้อยแปลว่าตอนนี้คุณเข้ามาในหน้าของ trading ครับเหมือนเดิม ตอนนี้ ยู เอส ดี ที เหลือ สองร้อยห้าสิบ แล้วก็มี Doge สี่ร้อยเก้าสิบสาม ตัวนะครับ ประมาณ หนึ่ง ฝูงนะครับ มูลค่า สี่สิบเก้าจุดแปดห้า นะครับผมนะ ข้อดีของ OKX มันสามารถโชว์ต้นทุนได้ด้วยนะครับนะเนี่ยมันจะบอกว่าถ้าคุณกดค้าง ที่หน้าของ Doge นะครับนะที่หน้าของ Doge ตรงกระเป๋าอ่า overview นะครับตรง overview นะครับ คุณจะดูต้นทุนได้ด้วย อย่างเช่นที่ Doge ใช่ไหมครับนะที่ Doge นะ คุณกดไปปุ๊บนะครับที่ Doge แล้วก็เลื่อนลงมาดู C M L P N L C M L P N L เปอร์เซ็นต์นะครับคือประมาณต้นทุนเฉลี่ยนะครับผมนะ average cost เราที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่ง เห็นไหม last price ตลาดเท่านี้ หรือเราสามารถกดมุมขวาบนที่เหมือนปุ่มแชร์ กดปุ๊บ นี่มันจะบอกว่าเอ่อ Dogecoin เราลบอยู่กี่เปอร์เซ็นต์ คุณอวดเพื่อนได้ ถ้ามันขึ้นอะไรอย่างนี้นะแต่ถ้าลบเนี่ยเก็บไว้ดูคนเดียวนะครับแต่เล่นนะ คุณสามารถโชว์ได้ทั้งบวกและลบนะครับ ไม่มีใครเทรดได้กำไรตลอด อ่ะ มาดูที่ trading กันตอนนี้เหลือเงิน สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ อยากเปิด future นะครับ กดไปที่เทรดเหมือนเดิม คือกดค้างไปที่เทรดนะ กดค้างไปที่เทรดปุ๊บ ไปที่ perpetual นี่เรามาหน้า perpetual แล้วตอนนี้พี่หมีอยู่หน้า Doge เปลี่ยนแล้วไปเล่นเหรียญอื่นบ้างมีหมาใหญ่แล้วไปดูไปดูหมาเล็กไหมชิบะชิบะ คุณกดไปที่ซ้ายบนสุดนะ ตรงตรงตรงที่เขียนว่า Doge ยู เอส ดี ที perpetual คุณกดไปหนึ่งทีมันจะขึ้นมาหน้านี้นะครับนะอ่าหน้านี้เป็น perpetual แล้วคุณ search เลยคุณอยากเทรดเหรียญไหนอะชิบะ S H I B ชิบะชิบะชิบะอันนี้กดชิบะเหมือนเดิมปุ๊บนะครับเอ่อ cross กับ isolate อันนี้จะไม่สอนในคลิปนี้นะ คุณจะเลือก cross หรือ isolate แล้วแต่คุณสามารถปรับได้ตรงนี้ พี่หมีส่วนมากจะเทรด cross เป็นหลักนะครับ คุณเลือก leverage เอาคุณกดที่ leverage ได้เลย คุณเลือกเอาว่าจะเอา leverage กี่เท่าดี leverage ห้าสิบ เท่าไปเลยนะ แต่คุณไม่จำเป็นต้องเปิดไซส์เยอะ เหมือนกันตรง manual trading คุณมาเลือกว่าจะเป็น limit order คือตั้งคำสั่งซื้อขาย หรือจะเป็น market order นะครับแต่พี่หมีเลือก market order เหมือนเดิม ชิบะเข้าสักตอนนี้พอร์ตเรา สองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์ใช่ไหมถ้าเรารูดเต็มเลยเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ สองร้อยห้าสิบ คูณ ห้าสิบ มันก็จะได้ไซส์นะ คุณดูตรง open long กับ open short อันนี้คือคุณเลือกอีกทีว่าคุณจะ open long หรือ open short พี่หมีอยากเปิด long long ขึ้นไปแต่เปิดสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ไซส์ ห้าร้อยเจ็ดสิบเก้า ดอลลาร์ มันคูณให้ก็คือเอา อ่า ห้าเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตเราอะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ของ สองร้อยห้าสิบ ดอลคูณกับ leverage ห้าสิบ เอ็กซ์ พี่หมีกด open long กดนะครับนะ โอเค เอ่อ โอเคนะครับ พี่หมีกดเทรดอันนี้อันนี้คนอื่นจะไม่ขึ้นแต่บัญชีนี้มันทำ lead trade ไว้ กดเข้ามาดูที่ position เห็นไหม order ไม่มีแล้วเพราะมันเป็น market นะครับ เป็น position Shiba perpetual นี่มันก็จะบอกว่า size กี่ดอลลาร์นะครับ วาง margin ไปเท่าไหร่ margin level เท่าไหร่ ตอนนี้บวกมา สามเปอร์เซ็นต์ครับ ศูนย์จุดกว่าไม่ไม่ได้สาระสำคัญ แน่นอนว่าเวลาเทรดก็มี take profit stop loss ทุกครั้ง คุณกดที่ ที พี เอส แอล ได้เลย แล้วคุณก็เลือกเอาว่าคุณจะเอาเป็น price trigger เท่าไหร่ คุณจะ stop loss เท่าไหร่อ่ะ price เท่าไหร่นะครับนะพี่หมีก็ดูจากสมมุติดูจากกราฟพี่หมีอยาก stop loss สัก ขอขอดูกราฟหน่อยอยาก stop loss สักปึ๊บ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 นี่คุณกดกราฟด้านบนนะอยาก stop loss สัก ตรงแถวๆ breakout ตรงนี้ นะครับ ศูนย์จุดศูนย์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 ห้า ตัว แล้วก็ เก้าศูนย์เจ็ด นะครับนะ ก็กดย้อนกลับไปนะครับ ศูนย์ห้า ตัว เก้าศูนย์เจ็ด กดตรงนี้ กดติ๊ก เราอยาก ที พี หรืออยาก stop loss เราเลือกติ๊กอันนั้น สมมุติว่าเราอยากแค่ stop loss ไม่ได้อยากตั้ง ที พี กดติ๊กที่ ที พี ออก คุณกดตรง stop loss ที่ก็กด ศูนย์ จุด จุด ศูนย์ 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 เก้า นะครับ เจ็ด นี่นะ หรือจะเป็น เก้ากลมๆ อ่ะ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์ศูนย์เก้า ถ้าเสียจะเสีย ห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ ไม้พี่หมีกด confirm ปึ๊ก นี่มันก็อยู่ตรงออเดอร์เลย มันก็จะ pending ไว้ว่าถ้าสมมุติว่าราคาลงมาแตะตรงเนี้ย มันก็จะ cut loss ให้เรา เราก็จะเสียประมาณตามที่มันบอกเนี่ย เสียประมาณเท่าไหร่ ห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ มันมีบอกหรือ take profit สมมุติว่า ชิบะ หนึ่ง ดอลนะ กาวกัน หนึ่ง ดอลก็ไปวางที่ หนึ่ง ดอลนี่ โอ้โห ถ้าชิบะขึ้นไป หนึ่ง ดอลเนี่ย พี่หมีจะได้กำไร ห้าสิบเจ็ด ล้าน ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ เวอร์มากนะครับ ห้าสิบเจ็ด ล้าน ห้าสิบแปด ล้านดอลลาร์ ซึ่งมันเป็นได้ยาก เป็นไปได้ยากมาก ตอนนี้พี่หมีตั้งไว้แบบขำๆนะ ยังไงก็ไม่เกิด ไม่เกิดขึ้นอยู่แล้ว กด confirm โอเค modify เรียบร้อย มาดูที่ position เรา มันก็จะเขียนว่า entry price เท่านี้อะไรเท่านี้เรียบร้อยครับนะ แล้วก็ตรง order มันก็จะบอกว่าเรา ที พี เอส แอล อะไรยังไงเท่าไหร่ นี่ง่ายๆเลย เวลาคุณอยากกดปิด กดปิดไวๆ คุณกด close all ได้เลยนะครับ แล้วกด confirm ปุ๊บ จบเลย นี่คุณอยากเปิดใหม่ คุณก็เลื่อนไปดูตัวอื่น เปิดใหม่ นะ อันนี้ก็ประมาณนี้ เมื่อกี้เราได้กำไรมาเท่าไหร่ อุ้ย ได้กำไรด้วยนะ ได้กำไรมาประมาณ หนึ่ง ดอลนิดๆนะครับ หนึ่ง ดอลนิดๆนะ เห็นไหมจาก สองร้อยห้าสิบ เป็น สองร้อยห้าสิบเอ็ด นะก็ประมาณนี้ก็กดเทรดไม่ยาก คุณอยากเทรดไหนคุณก็เลือกเอาเนี่ย แต่ให้ดูตรง perpetual นะ ดูตรง perpetual คุณก็เลือกเอา คุณอยากเทรดอะไรถามว่ามีเยอะไหมก็เนี่ยก็มีก็มีถ้าเรียกง่ายๆมีฟิวเจอร์ให้เทรดเยอะเหมือนกันนะครับ อันนี้ใช้เป็น ยู เอส ดี ที margin คุณดูหมวดหมู่ ยู เอส ดี ที margin ครับ หรือถ้าคุณอยากเปิดเหมือน CoinM อะ crypto margin คุณก็กดที่ crypto margin มันก็มีอะไรบ้าง ก็คือจะใช้เหรียญ สมมุติคุณจะเปิด long Bitcoin crypto margin คุณก็ใช้ Bitcoin วางเป็นหลักประกัน แต่เนี้ยเราใช้ ยู เอส ดี ที วางเป็นหลักประกัน อันนี้ไม่ยากอะไร นะครับ อันนี้ก็เป็นการใช้งานง่ายๆ เทรดนะครับ Spot Future หรือ Spot Perpetual แล้วแต่คุณจะเรียกนะครับผมเทรด cross ได้ isolate ได้ ปรับ leverage ได้หมด ใช้งานไม่ยากนะครับ ใช้งานไม่ยากก็ฝากโอเคกันไว้ด้วย จริงๆมันก็มีฟังก์ชันกับฟีเจอร์อื่นๆอีก ที่น่าสนใจนะครับใน OKX นะ เดี๋ยวไว้คลิปอื่นที่ผมมาสอนแล้วกัน จริงๆมันมี Copy Trade ก็ได้ครับคุณสามารถ Copy Trader เก่งๆ บน OKX เนี่ยเทพๆ มีหลายคน ออ Baker Duck นะครับ โอ้โห คนนี้คน follow เยอะมากเลย กำไร สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ บวก หนึ่งร้อยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ใน สี่สิบสี่ วันที่ผ่านมา win rate หกสิบเก้า เอ ยู เอ็ม สี่แสนกว่า คุณดู stat แบบละเอียดได้เลย คุณก็เลือกเอา เดี๋ยวคลิปอื่นๆ พี่หมีมาสอนใช้งาน Copy Trade OKX ดีกว่า คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะ พอร์ตนี้พี่หมีก็ปล่อยไว้ประมาณนี้แล้วกัน ใช้งาน ไม่ยากมีคำถามตรงไหน inbox มาถามกันได้ สุดท้ายแล้วอย่าลืมนะครับ สมัคร OKX ลิงก์พี่หมีนะ ใครอยากใช้งานเทรดได้ส่วนลดค่าธรรมเนียมได้ AirDrop ได้เข้า Community ฟรีหรือใครอยากสนับสนุนพี่หมีก็สมัครแล้วก็มาเทรดกันนะครับ มีคำถามตรงไหน inbox เพจมาคุยกันได้ วันนี้พี่หมีขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกท่านที่มาชมคลิปสอนใช้งาน OKX แบบสั้นๆง่ายๆสายพี่หมี ไว้เจอกันคลิปอื่น ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กดหัวใจ กดติดตาม กดทุกอย่าง กดกระดิ่ง แล้วก็สงสัยอะไร คอมเมนต์ถามไว้ อยากได้อะไร คอมเมนต์บอกไว้ เดี๋ยวพี่หมีจัดให้ บ๊ายบายครับ